สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการใช้โวลต์มิเตอร์กระแสสลับนะครับ โวลต์มิเตอร์กระแสสลับจะมี ย่านวัดอยู่ 2 ย่านนะครับ ย่านวัดที่ 1 750 นะครับ ส่วนย่านวัดที่ 2 300 นะครับ แล้วก็จะมีขั้วบวกลบอีก 1 ขั้วนะครับ ถ้าเราปรับย่านวัด 750 เราให้อ่านสเกลด้านบนนะครับ ถ้าปรับย่านวัด 300 ให้อ่านสเกลที่ด้านล่างนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำการใช้งานโวลต์มิเตอร์ AC กระแสสลับนะครับ ก่อนอื่นที่เราจะใช้โวลต์มิเตอร์นะครับ เราต้องใช้ connector ต่อสายต่อเข้าไปที่ย่านวัดแต่ละย่านก่อนนะครับ พอต่อ connector ต่อสายเสร็จแล้วนะครับ เรา นอนมิเตอร์ไว้นะครับ แล้วก็ในการเลือกย่านวัดนะครับ เราต้องเลือกย่านวัดที่สูงสุดก่อนนะครับ นี่คือขั้วบวกลบนะครับ ส่วนอันนี้เราเลือกย่านวัดที่สูงสุดนะครับ คือ 750 แล้วเราก็ การต่อนะครับ เราต่อคร่อมกับวงจรได้เลยนะครับ แล้วเราก็มาต่อเลยในวงจรเลยนะครับ เข็มมิเตอร์ขึ้นน้อยหรือว่ายังไม่ถึงครึ่ง ให้เราเปลี่ยนย่านวัดนะครับ เพื่อการอ่านที่แม่นยำนะครับ พอเราเปลี่ยนย่านวัดมาอยู่ที่ 300 นะครับ เราต้องอ่านสเกลด้านล่างนะครับ เวลาอ่านเราต้องให้เข็มตรงกับกระจกสะท้อนด้านในนะครับ เพื่อการอ่านที่แม่นยำนะครับ อันนี้ได้อยู่ที่ 160 โวลต์นะครับ จากการถ้าวัดเสร็จแล้วก็เก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณครับ